ต้องให้กำลังใจเขาเรื่องอาชีพเป็นเรื่องสำคัญ
อะไรที่โดดเด่นมากนอกจากเราเป็นส้มบางรสแล้วก็ลิ้นจี่บางเย็นก็จะมีจำปี
เมื่อวานบอกว่า GI เราเยอะขึ้นนะหมอก็ยังบอกว่าหมอว่าน้อยนะ
ยังน้อยค่ะ เพราะเรามีอะไรเด่นๆเยอะค่ะ เวลาเช้าๆผู้สูงอายุมาถึงก็มานั่งคุยกันแลกเปลี่ยน ตรงนี้ ระเบียง
มาช่วยกันตั้ง
มือแล้วครับมือครับ
นั่นแหละคืออุปกรณ์ที่ดีที่สุดในชีวิต
สองมือ
ตุ้มหมอไว้ก่อน
อ่ะโตเร็วๆ โต
จะได้เป็นร่มเงาครับเนี่ย
โตเร็วๆโตเป็นหลักช่วยดูแลหมอด้วยนะ
นี้ก็แบ่งออกเป็นสองช่วงครับช่วงเช้าก็ประมาณ15 คิว ช่วงบ่าย15 คิวครับ ก็จะ ดีขึ้น
อันนี้พาราฟินด้วยเหรอ
อันนี้ไปแช่พาราฟิน อันนี้ก็มีมือข้อมือติดครับ
อันนี้คือพาราฟินค่ะโชว์หน่อย พาราฟินเป็นขี้ผึ้ง เอาไปชุบแล้วก็ขึ้นมาความอุ่นของขี้ผึ้งจะทำให้ ข้อดีขึ้น ที่อันนี้ ความจำ การคิด เราไม่ได้เป็นเล่นการพนันร้องเพลงคาราโอเกะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้เขามี แมทช์หลายคน ไพ่ก็มีแต่เน้นการพัฒนาความจำ ปิด
เพราะว่าเขาบอกตัวไหนหยิบมาเราก็ อ๋อนี่ใช่ไหม
ตาด้วยหูด้วยแต่สนุกค่ะ
หูต้องฟังด้วยแล้วตาดู
ให้ สำคัญ
เราก็จะ ห้องน้ำเพื่อ
เยอะค่ะ
กรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราให้รูปแบบการให้บริการนะครับรูปแบบแรกก็คือเป็นกายภาพบำบัดในการให้บริการผู้สูงอายุแล้วก็คนไข้ กว่าจะ เห็นถึงจะเป็นไฟ ครับ
คนปั้นค่ะ ทำยากไหมคะ
ไม่ยาก อยากทำไหมครับ
มือไม่ค่อยสะอาด เดี๋ยวจะเค็มไป พี่ๆทำกันดีแล้วค่ะ
อันนี้สนใจสมัคร หรือทางนี้เป็นคนเลือก สมัครใจอยากเรียน
แล้วมีอยากเรียนอะไร
แล้วอยากเรียนอย่างอื่นไหมคะ
สนใจอยากเรียน
บาริสต้า
อ๋อมีค่ะ
พวกนี้เท่าไหร่ แม่จะรู้ แต่รู้ว่า ลูกตั้งใจให้
ตอนแรกนึกว่าจะทำเป็นสีธรรมชาติ เคยมีกระเป๋าที่เขาลงใน TikTok
เอาแล้วรู้หมดแล้วมาแล้วรู้หมดแล้ว
พร้อมค่ะ 1 2 3ค่ะ กล้องใหญ่นะคะ
ครับ ครับ ต้องใกล้ๆหน่อยฮะ
ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ Home Station ของเรานะคะ ก็ Kick Off เราจัดขึ้นวันนี้
ขอทักทายสมาชิกเก่านะคะ ใครเป็นสมาชิกเก่าที่มาใช้บริการบ่อยๆยกมือหน่อยค่ะ เยอะนะคะ ใครเป็นครอบครัว ของกทมที่จะเป็นสมาชิกใหม่มาร่วมกับพวกเราบ้างคะ ค่ะ กินหรือยัง แล้วก็หมั่นโทรหาบ่อยๆ ว่า ตอนนี้ท่านทำอะไรท่านอยู่ไหน แล้วเมื่อหมอมีเวลา หมอยอมที่จะขับรถไป2 ชั่วโมง เพื่อไปกินข้าวกลางวันมื้อหนึ่ง แล้วก็กลับมา ทำงาน น้องๆหมอจะเป็นหลักในการดูแล แต่วันนี้กรุงเทพมหานคร ผลักดันแนวคิดใหม่ เป็นแนวคิดที่ต้องการจะรักษาสังคมไทยที่ ให้ความสำคัญกับบุพการี สังคมไทยที่ให้คุณค่าให้ความเคารพให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ เราอยากเห็น ตอนนี้เราเป็นสังคมผู้สูงอายุ เดี๋ยวกันยานี้หมอจะเป็นผู้สูงอายุแล้วหมอจะ60แล้ว หมอจะ60แล้ว เราให้ความสำคัญแล้วเราจะทำอะไร เรามี แผนงานโครงการเยอะแยะ แต่หมอต้องการเห็นแผนงานโครงการที่เป็นรูปธรรม รูปธรรมที่ว่านี่คือจับต้องได้ อันแรกที่อยากเห็นก่อนหมอเกษียณ วันนี้เขาชวนหมอมาดูว่าเขาทำแล้วนะ ทำอะไรก็คือ ข้าราชการและบุคลากรมาทำงาน แล้วทิ้งความห่วงใย ไม่ทราบคุณพ่อคุณแม่ยังโอเคอยู่ไหม สบายดีหรือเปล่า วันนี้มาทำงานด้วยกัน หนูมาทำงาน พ่อแม่ก็มามีเพื่อน มาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ อย่าลืมต้อนรับเพื่อนๆด้วยนะคะ มั่นใจว่า บุพการีได้รับการดูแล บุพการีมีเพื่อน บุพการีจะมีกิจกรรม ที่สนใจและได้ทำออกกำลังกายได้ออกกำลังกาย ถ้า ที่สำคัญกว่าคือในทุก1เดือนตัวเองได้ เขาจะมีกายภาพบำบัด เขาจะมีธาราบำบัด พร้อม เรื่องความเสื่อมเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีอะไรไม่เสื่อม ต่อไปนี้ จะตึงอยู่อย่างเดียว หน้าไม่ตึงรับประกัน หูจะตึงอย่างเดียว แต่ก่อนที่หูจะตึงช่วยมาตรวจก่อนนะ เพื่อ จะตึงหูเนี่ยมันมีการตรวจแล้วมีเครื่องช่วยฟัง ไม่มีตึงหรอก แต่ที่แน่ๆ รอยยิ้มของทุกคนจะเป็นกำลังใจ สวย คนยิ้มเนี่ยนะไม่เครียด คนยิ้มเนี่ย ทำให้คนข้างเคียงมีความสุข และตัวเรามีความสุข ฉะนั้นวันนี้ในนามของผู้บริหารกรุงเทพมหานครขอต้อนรับนะคะ ขอให้ ลูกอยู่ที่ไหนคะ วันนี้ใครผ่านมา เดี๋ยว มีใครบ้างนะคะ คุณแม่ คุณแม่หมอสุวรรณา เรื่องที่ทุกคนจะต้องเจอค่ะ ถ้าจะตายต้องตายดี ภาษาหมอคือมี good death ตายดี ตายอย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นประชาชนมีการดูแลแล้ว การบ้านของหมอที่หมออยากทำต่อให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันสมบูรณ์ก็คือ โครงการคีรานุปัฏฐากพระดูแลพระระยะสุดท้ายไปอบรมพระค่ะ แข็งแรงแข็งแรงต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่เพื่อนร่วมงานหมอทุกคนมีความสุขกับกิจกรรมนี้ ฝากเจ้าถิ่นนะคะ ฝากเจ้าถิ่นช่วยดูแล นะคะ เราทุกคนคือ Active Citizen ด้วยกัน เราทุกคนคือคนที่มีศักยภาพ และเดี๋ยวหมอมีโอกาสหมอจะกลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณท่าน
ฝั่งนี้ก่อนนะคะกล้องใหญ่เลยค่ะ
มองกล้องค่ะยิ้มค่ะหนึ่งสองสาม